นี่คือที่ขยายสัญญาณ Wi-Fi ในราคาแค่หลักร้อย ใช้งานง่ายแค่เสียบปุ๊บก็ใช้ได้ปั๊บ ปล่อยได้ทั้งสัญญาณ สองจุดสี่จี และ ห้าจี จากแบรนด์ที่เราคุ้นเคย Xiaomi ผู้สร้างทุกอย่าง จากคลิปที่แล้วผมรีวิวรุ่นนี้ไปครับ และตะกร้าแตกถึงขั้นว่าหมดสต็อกกันเลย ตัวนี้ถูกตีบวกมาจากตัวที่แล้ว ซึ่งสามารถปล่อยสัญญาณ ห้าจี ได้ด้วย อันนี้เสถียรขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เอาความเข้าใจแบบบ้านๆก่อนเลย นี่คือบ้านของเราเราก็จะสามารถใช้สัญญาณ Wi-Fi ได้ระยะเพียงเท่านี้นะครับแต่ที่ขยายสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้ทำให้เราใช้สัญญาณ Wi-Fi ได้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ก่อนเราคงใช้ได้เท่านี้ แต่ตอนนี้ตัวนี้ก็มากระจายในพื้นที่ที่เราใช้ไม่ถึงได้นั่นเองครับ น่าจะเข้าใจนะ ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากบ้านผมอยู่ประมาณร้อยเมตร ถ้ามองไปแล้วบ้านของผมอยู่ตรงที่มีรถจอดอยู่หน้าบ้านครับ ซึ่งมันไกลมากๆ จากที่ผมมองเห็นชื่อ Wi-Fi ที่ขึ้นตอนนี้ขึ้นเพียงแค่ เจ สี่ สองจุดสี่ ครับ ในสัญญาณที่ค่อนข้างอ่อนมากๆครับ แต่ถ้าคุณมีที่ขยายสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้คุณจะสามารถใช้สัญญาณ Wi-Fi ในที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งห่างจากบ้านผมร้อยเมตรได้สัญญาณที่แรงขึ้นครับผมต่อกับเครื่องสำรองไฟพอดี เดี๋ยวมาลองเชื่อมกันเลย ตอนนี้ผมมีชื่อ Wi-Fi เกิดขึ้นสองชื่อนะครับ คือชื่อของตัวนี้แหละครับ ซึ่งมันจะมีชื่อลงท้ายว่า plus นั่นเองครับ แล้วมันก็มีชื่อสัญญาณ ห้าจี มาด้วยครับ เดี๋ยวขอไปวางไว้ตรงนู้นก่อนนะครับ กดเชื่อมได้เลย เดี๋ยวผมลองเปิด TrueYouth ที่ความละเอียด โฟร์ เค ดูครับ จิ้มไปที่ โฟร์ เค ครับ เลื่อนดู ลื่นปรื๊ดเดี๋ยวมาลองทดสอบความเร็วดูครับ ความเร็วไปที่ ห้าสิบ กว่าเมกแล้ว ซึ่งผมอยู่ห่างจากบ้านผมอยู่ที่ร้อยเมตรเลย นั่นหมายความว่าตัวขยาย Wi-Fi ตัวนี้ใช้ได้แจ๋วเลย แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงการใช้นอกบ้านหรอกครับ แค่อยู่ในบ้านเนี่ยเราเตอร์อยู่ชั้นหนึ่งเราอยู่ชั้นสองสัญญาณก็อ่อนแล้วครับ เอาตัวนี้ไปติดไว้ในห้องนอนหรือห้องที่คุณใช้งานมันช่วยได้เยอะจริงๆ และตัวนี้มันสามารถที่จะต่อสายแลนครับมาเพื่อขยายโดยตรง ซึ่งมันจะได้สัญญาณที่แรงกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จบกว่าและคุ้มกว่าและได้สัญญาณ ห้าจี ด้วยในราคาที่แพงกว่านิดหน่อย ใครงบน้อยอยากประหยัดหน่อยใช้งานได้เหมือนกันแต่ตัวนี้จะรับได้แค่ สองจุดสี่จี ครับ เลือกเอาได้เลยมีสองตัว เดี๋ยวผมจะพาเชื่อมต่อแบบละเอียดเลยครับเผื่อคนทำไม่เป็นขั้นแรกคุณเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณจะเห็นจุดเล็กๆนะครับที่อยู่ข้างหลังที่เขียนคำว่ารีเซ็ตคุณหาเข็มจิ้มซิมมาจิ้มได้เลยครับจิ้มแช่ไปเลยจนกว่าไฟสีส้มมันจะกระพริบ พอกระพริบแบบนี้แล้วแสดงว่ารีเซ็ตเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นให้คุณโหลดแอป Mi Home มาครับ ซึ่งเป็นแอปของ Xiaomi พอคุณอยู่หน้าแอปก็เข้าไปที่รูปบวกครับ และไปที่เพิ่มอุปกรณ์ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เราหาคำว่าเครื่องขยายสัญญาณ Wi-Fi หลังจากนั้นชื่อรุ่นของเราจะเป็นชื่อรุ่น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมจะเป็น เอ็น สามร้อย ตัวนี้เลือกรุ่นที่คุณอยากจะเชื่อมเลยครับ ของผมเป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย แล้วคุณก็กดถัดไป เขาบอกว่าให้เอาเข็มจิ้มแล้วก็รีเซ็ตอุปกรณ์ครับ อันนี้คือชื่อ Wi-Fi บ้านเรานะครับ ของผมจะเป็น เจ สี่ ห้าจี แล้วก็รหัสผ่าน ถ้าบ้านคุณเป็นชื่อ Wi-Fi ตัวไหนก็ล็อกอินตัวนั้นเลยครับ เหมือนที่คุณล็อกอินในโทรศัพท์ปกติครับ กดถัดไป เขาบอกให้ไปเชื่อม Wi-Fi ที่ชื่อนี้ เราก็ออกมาที่หน้าตั้งค่าครับ หา Wi-Fi ชื่อเมื่อกี้เลย ขึ้นแล้วครับ Xiaomi แล้วก็จิ้มไปครับ รอจนกว่าจะเป็นสัญลักษณ์ถูกขึ้นแบบนี้ กลับไปหน้าเดิมครับ มันจะทำการเชื่อมให้อัตโนมัติตั้งแต่ศูนย์จนถึงร้อย เรียบร้อยครับเราก็ตั้งชื่อมันครับของผมตั้งชื่อว่าห้องหมาแล้วกันครับ ตั้งชื่อตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ได้ ผมไม่ตั้งนะครับ คุณกดยอมรับครับ และเมื่อคุณมาถึงหน้าตาตรงนี้แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วครับ หลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรครับ กดออกได้เลย แล้วก็กลับมาที่หน้าตั้งค่าครับ ลองมาดูสิครับว่ามีสัญญาณ Wi-Fi ที่ชื่อคำว่า plus ตามหลังไหมนี่ครับขึ้นมาแล้วครับ เจ สี่ ห้า จี plus ห้า จี ใช้ได้เลย แค่นี้ครับ นอกจากมันจะเป็นที่ขยายสัญญาณ Wi-Fi แล้วมันยังทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเรานิ่งด้วยนะครับ ผมจะแปะพิกัดไว้ด้านซ้ายล่างมุมนี้นี่เป็นตะกร้า Official ของแบรนด์ Xiaomi โดยตรง อันนี้ ห้าร้อย กว่าบาทมั้งครับ แพงกว่ากันนิดหน่อยแต่ว่าตัวนี้คุ้มกว่าเยอะเลยถ้าใครจะซื้อตามนั้นครับ ไป